สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของช่องศักดิ์ นรินทร์นะครับ วันนี้ทางช่องจะพามาดูพุทรา ที่เสียบยอดไว้นะครับ ที่เสียบริมไว้แล้วนะครับผม ตอนนี้อายุ สิบห้า วันครับ ที่เสียบริมเข้าไปแล้วนะครับ ก็ ติดแล้วนะครับ แทงยอดแตกใบขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เลยประมาณ สิบห้า วันครับ ประมาณครึ่งเดือนก็ แตกใบออกมาแบบนี้นะครับ ตอนที่ผมเสียบไป เสียบยอด ก็เป็นช่วงหน้าฝนครับ พอดีฝนตกมาพอดีนะครับ เป็นเริ่มจะเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ ก็ติด เกือบทุกต้นนะครับที่เสียบ ยอดเข้าไปนะครับ ผมก็จะไม่เอา พวกที่สายพันธุ์เดิมนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นสายพันธุ์ใหม่หมดเลยทั้งต้นนะครับ พอ สายพันธุ์เดิมเขาเกิดขึ้นมาผมก็จะ ตัดทิ้งให้หมดนะครับ เอาแค่สายพันธุ์ใหม่ที่ เสียบขึ้นใหม่นะครับ เพราะตัวนี้ก็จะไม่เอา สายพันธุ์เดิมแล้วครับ สายพันธุ์เดิมก็คือต้นเดิมเขาก็เป็นพุทราสามรสนะครับ ตรงนี้ปลูกมาหลายปีแล้วครับผม ผมก็ตัดต่อทำสาวทุกปีนะครับ ปีนี้ก็เหมือนกันนะครับ พอเขาแทง ยอดขึ้นมาใหม่นะครับ แตกขึ้นมาใหม่ผมก็ ใช้สายพันธุ์อื่นเข้ามาเสียบยอดแทนนะครับ ก็เป็นสายพันธุ์ พุทราน้ำอ้อยเบอร์สิบสองแล้วก็สายพันธุ์จัมโบ้นะครับ พุทราจัมโบ้ แล้วก็มีอีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือแดงอินเดียนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ของช่องศักดิ์ นรินทร์นะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะลงแบบเสียบริมให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับ ว่าทำแบบนี้แบบนั้นยังไงนะครับเขา แตกยอดออกมาแบบไหนนะครับ ยังไงก็ฝากทางช่องไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ